มุมแดงนี่อำมหิตน้ำเงินแสนเหลี่ยม อำมหิตเริ่มจะโหด แสนเหลี่ยมล็อก แสนเหลี่ยมต้องมากับเหลี่ยมแล้วครับ แสนเหลี่ยมแม่วางแข้งเข้ามาโอ้ หลุด อย่าเติมอย่าเติม อย่าเติมอยู่ในเกมลูกอยู่ในเกม อ่ะ
โอ้โหแกแก
จับมือจับมือกันก่อนจับมือกันก่อน
แกโกรธกันมาแต่ ดูครับ
อ่า
เอาเอามาพิษ
ตาดูหูต้องฟังด้วย โอ้ย กะเอาไปเอาตายเอา กรรมการขวางเอาไว้ อำมหิตเริ่มจะอำมหิตแสนเหลี่ยม ล็อกมาแม่บังนิดแต่ว่า หัวลอกออกนอกเชือกแยกแยก
โอ้โหดูครับสามทางละสามหมื่นคุณต้อง
โอ้โห
ใส่แล้วใส่แล้ว ท่านกำนันบรรพต ท่านพลตำรวจโทโยธินแล้วก็ท่านพลตำรวจตรี อภิชายิ้มยิ้มยิ้มเอาใส่ไป
โอ้ แสนเหลี่ยมเอาใจผิวนะครับ แม่เอาไม่ จะพลิกเขาละจะจังหวะแล้วครับ
หายกเด้อเท้าหายกเด้อเอาให้อยู่หายกเด้อเอา
เอาดูไหวใครไหวมาละอ้า เอาไม่เดินเข้าหารวบในขณะที่ แสนเหลี่ยมนี่ เหลี่ยมตกชื่อครับ เจอของใหญ่ๆไม้ซิ่งหรือจะไม้ไม้ซุง แต่ก็ต้องดูนะครับ มันอยู่ที่ว่าไม้ซุงเป็นไม้อะไร ล็อกรวบ พลิกไม่ไปครับ แยกแยก
แม่กลายเป็นคู่จอมถล่มเดิมพันครับหกหมื่นอำมหิตแดงน้ำเงิน
โอ้โห
แสนเหลี่ยม
หมดยกหมดยกโอ้ ที่สองครับ ไม่ไหวครับโอ้ หกหมื่นแค่สองยกครับหกหมื่นครับ นี่นะครับ
คู่ มังกร หยกกับมาลัยเงินเตรียมตัวนะครับอีกสี่คู่ถึงท่านนะครับคู่ย้อนยุคมังกรหยกมาลัยเงิน คู่เอก
สรีระอาจจะแตกต่าง จะบวกลบคูณหารแล้วก็ว่า แดงได้แหลมนิดนิดน้ำมันได้กว้างหน่อยหน่อย มุมแดงไปนำว่าพลายงาม นำมาด้วยหมูป่า
ทีมงานเสียนนองสะพานสูงน้ำเงิน แดงสิทธิ์ยอดชิงชัยครับ
ชิงชัยก็ ชิงชัยก็ก็ยืนเชียร์อยู่ที่มุมแดงนั่นแหละครับ
ยอดภูผาส่งยอด หกพันสามร้อย ครับ
มวยระดับภูธรระดับงานวัดน่ะจัดได้ขนาดนี้ถือว่าสอบผ่านนะโก้นะ นะครับ
และเดิมพันนี่ดกทุกคู่ดกทุกคู่ ต้องชมเลยกล้าประสบชัย
สุดยอด
คุณธนยศโปกกระโทกป๋าจุนบรการเสียแต๊งเห็นหลอด อย่างเฮียเสกนครปฐมเสียจิตต่อใจทุ่งแล้วก็ค่ายมวยสมก่อสร้างด้วยนะครับ นะฮะคู่ต่อไปกราบเรียนเชิญล่วงหน้าดาบตำรวจสุรศักดิ์พลคำเยี่ยมขึ้นของพวงมาลัยนะครับคู่ต่อไปนะครับ ดูครับแดง มังกรทองลูกหมูสีน้ำเงินพยัคฆ์ศึก ดูครับ แดงมังกรทองลูกโมสีน้ำเงินพยัคฆ์ศึกสอคมเดช ขวาไปแล้วแทงเข่ามาครับ เล็กกับใหญ่ เอาขวาศอกมาครับ เสียบขวาไป ดูครับ ศอกมา เด้งขวาไปพยัคฆ์ศึก คู่ไหนจะลงรางวัลพิเศษแจ้งได้เลยนะครับที่มุมผู้บรรยายนะครับ เสียเชษ เสียเชษอีกสามคู่ถึงท่านนะครับลูกชายเสียเชษ เตรียมตัวด้วยครับ ดูครับขวากับขวาเอาวางขวาไปทีหนึ่งมังกรทอง ดูครับ ยิงหมัดขวาคืนพยัคฆ์ศึก ความสูงพอๆกันแต่ว่ามังกรทองดูจะได้ส่วนหนาครับ เล่นจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับดูครับประเภทแท้จ้องอยู่ครับยกสอง ซ้ายไม่ถึง เอาขวาไปลูกนี้ได้ครับดูครับขาไว้ มังกรทองพยัคฆ์ศึกโต้ขวาบีบบีบแล้วเทกระจาดเลยทีเดียว อาทีบซ้ายพยัคฆ์ศึก เอาขวาไปทีนึงมังกรทองศอกมาพยัคฆ์ศึก หนังอ้าศอกซ้ายครับ โอ้โหศอกสั้นๆ ยังครับยังไม่จบครับอ่าต่อเนื่องต่อเนื่องแม่คุณก้อง
โอ้โห
อ่าเลยศอกกรรมการ
โดน นะครับ แอบ เข้าไปลุมหลุมแล้วโดนมากนะครับหมดยกหมดยกที่สามหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยแพ้หนึ่งนับ จะเรียกเอาคืนหรือไม่ถูกนับเพิ่มนะครับ คำถามตามมาคู่นี้ นับไม่นับน็อกไม่น็อกสุดท้ายใครใครครับใครน็อกใครนี่คือครับเดี๋ยวดูคำตอบมา มันโดนกันโอ้ยโดนอีกแล้ว เข้ามาลุกหลบโดนศอกตั้งรับ
อย่าลืมนะถ้วยถ้วยดูเดือดมีนะจากท่านประดิษฐ์ทองจุ่มเนี่ย
มาเลย อ๋อ
มอบมอบเลยทีเดียว
ดี ดูเดือดด้วยกรรมการผู้พิจารณาด้วยคู่ไหนเดือดคู่ไหนดุ อ่า อ้าว โดนอีกแล้วอย่างครับพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงอ่าจะรีบไปไหนใจเย็นๆ
เอาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
โอ้โหเฮ้ยมา ยกไปแล้วหนึ่งนับยกนี้หนึ่งนับ ดูซิว่าจะน็อกไม่น็อกครับ แยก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  หลอกไปแล้วมารวย กอดทอง โอ้โห ยิ่งชกยิ่งย่ามใจแล้วครับมารวย ปาดหน้าขวางหน้าไว้ กรรมการแกะออกมาก่อนหน้านี่อาวุธไม่มีกรรมการแกะ ยังไม่ฟื้นนะครับสติ สติ โอ้ย อีรอบที่สามนี่